สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ป๋าอำนาจรบกวนจักหน่อยว่าซั่น ป๋าอำนาจว่าไปตัดหญ้าน้องเมย์อยู่หน้าบ้านจักหน่อยนะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดบุญข้าวสากเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวว่าสิไปตัดหญ้าให้บอสโจต่อแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าป๋าอำนาจว่าก่อนสิไปตัดให้บอสโจ มาตัดให้น้องเมย์จักหน่อยแหน่ มันฮกในเฮือนเพิ่นนี่ครับพี่น้อง ตามมาพี่น้อง โอ้ ฮกอีหลีตัวละครับพี่น้อง เทินเถิก บ่หลายปานใดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาซอยเพิ่นตัดจักหน่อยแหน่ มันต้องมีคนตัดให้ครับพี่น้อง เดี๋ยวตัดหม่องนี้แล้วจะเข้าไปเบิ่งบ้านบอสโจต่อครับพี่น้อง ใช่ละป๋าอำนาจคือบ่เห็นกิดคาด คือบ่เห็นออกมา จวดจาดฟาดบึ้มครับ 30 นาทีผ่านไปครับพี่น้อง อะไรครับ แดนบ่ เออเติด เออเติด <laughs> อันนี้ถ่ายทอดความเคลื่อนไหวของลุงตู่ให้เบิ่งกันซื่อนะพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาทางนอกจักหน่อยครับ เสร็จบ่นี้ก็สิเข้าไปเฮือนบอสโจครับ อันนี้ก็บ่แม่นมาตัดเอาเงินเอาทองนะครับ มาตัดให้น้องเพิ่น ป๋าอำนาจว่ามันฮกนะ ย้านงูย้านหยังก็เลยมาตัดให้เพิ่นซื่อๆดอกครับพี่น้อง อันนี้ครับ เอา โอเคครับพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ภารกิจ ฮะ มาถ่ายคลิปด้วยไง <laughs> พอดีป๋าอำนาจบอกว่ามาตัดให้น้องเมย์ ปกติแล้วลุงว่าจะเข้าไปตัดให้บอสแต่แหละว่าหน้าบ้านน้องเมย์หญ้ารก ก็เลยมาช่วยตัดให้
งั้นเดี๋ยวหนูให้ลุงนาถอันนั้นให้
แล้วแต่เรา แต่ว่าลุงไม่เอาตังค์หรอก
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ
ไม่พร้อม
ฮะ
เพิ่งตื่น
<laughs> เพิ่งตื่นบ่ จะได้พี่น้องเรียบร้อยครับ
จัดให้ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ เรียบร้อย ต่อไปก็จะไปบ้านบอสโจต่อมันครับ ครับผม เอาไปบ้านบอสโจก่อนนะ
โอเคค่ะ
ครับผม ครับผม หลังจากที่ไปบ้านน้องเมย์มาแล้วก็เข้ามาในโดมต่อครับพี่น้องครับ โว้ว ผู้ใดเป็นนี่ คุณแหลม 250 เป็นหยังนี่ ถ่ายทอดสดบ่นี่ บ่ครับ โอ้ คือชัดแท้ โอ้ พญาลี่กับพ่อน้องโจบ่นี่ โอ้ ได้การ ออกทีวีก็ได้เว้ย ไปไหนมาเมื่อเช้าก็ไม่เห็นแต่น้ำหวานกับแคบๆนะ
โอ้ กลับบ้านเหรอ
โอ้ ไปทำบุญที่บ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านโกสุมนี่บ่ จ้า โอ้ โอ้ พ่อใหญ่แหลมออกทีวี <laughs> ลำเพลินออฟฟิเชียล เบิ่งความเคลื่อนไหวต่อครับพี่น้อง โอ้ วันนี้สงสัยนายช่างไปทำบุญ เพราะไม่มาทำงานวันนี้นี่ สวัสดีครับครูเอ สวัสดีครับ เป็นไงเนาะ คือมานั่งอยู่คนเดียวข้างหลังบ้านเนี่ย
ครับจ้า
โอ้ ตรงนี้มันเย็นดีเลยเนาะ มิน่าครูเอถึงมานั่งเลย คือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องเอฟซีบางคนหมายว่าอยากมาเบิ่งอันหม่องหลังบ้านหนุ่มโจว่าเป็นจังไดครับ ก็ติดต่อออกมานะครับ เป็นจังไดครับนี่ 200,000 กว่าใช่ไหมเนาะ ครูเอทั้งหมดนี้
ใช่จ้ะ
เพิ่นว่าอยากเลียนแบบนะ โอ้ งามนะครับพี่น้องนี่ ต่อออกมาแล้วนี่ รู้สึกว่าจะเป็นอะไร มันไม่ใช่แผ่นกระเบื้องนะนี่ เป็นแผ่นอะไรไม่รู้ครับพี่น้อง มีไฟมีอย่างงามครับ โอ้ ครับ อันนี้ก็จักยามใดสิแล้วดอกครับ อันนี้ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้นายช่างก็บ่มาครับ เฮ็ดบุญครับ ถังอันนี้ก็สิย้ายมา ออกมาทางพี้ให้มันกว้างๆขึ้นครับ บรรยากาศตอนเที่ยงกว่าๆนะพี่น้อง อ้าว ไปทางโดมมันนะพี่น้อง ไปตัดหญ้าต่อครับวันนี้ครับ ไป ตามลุงตู่มาครับ ลำเพลินตื่นหรือยังลำเพลินนี่ มาฮอดโดมแล้วครับพี่น้องครับ ย่างเลาะจักหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศจักหน่อย โอ้ วันนี้รถจอดเต็มหลายเหมือนครับ อันนี้รถสายซูมครับเนี่ย สายซูม นี่รถบอสโจนะครับ ทะเบียน 8865 นี่ เป็นรถอันปิกอัพ แล้วก็รถอันนี้นะสามคัน แล้วก็รถหกล้ออีกสองคันนะครับ 8865 ทะเบียนคือกันครับ หม่องนี้สิย้ายออกแล้ว แล้วสิได้ตัดหญ้าแล้วครับพี่น้องครับ หม่องนี้ครับ ย่างเลาะจักหน่อยครับ ก่อนจะทำงานครับ ขณะนี้เวลาเที่ยงกว่าแล้วครับ หลังจากที่ไปทำบุญมา แล้วก็ไปตัดหญ้าให้น้องเมย์ แล้วก็เข้ามาโดมต่อครับเด้อ เบิ่งความเคลื่อนไหว โอ้ แสดงว่าเมื่อคืนมีงานนี่นี่ หลักฐานยังโจ่งแจ้งอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เตาสี่เตา เมื่อคืนนี่ก็ได้ยินข่าวว่าบอสโจสั่งไปให้ทางอันบ้านแม่สุภาพอยู่สามชุด แต่ว่าฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ ลุงตู่ก็บ่ได้กินนำเพิ่นดอก แต่ว่าเพิ่นแบ่งไว้ให้อยู่ชุดหนึ่ง ป๋าอำนาจชุดหนึ่ง แล้วก็พี่สมาชุดหนึ่ง ของลุงตู่น่ะแช่เย็นไว้ มื้อแลงสิกินครับ เพราะว่าฝนตกก็เลยกลับบ้านก่อนนะเมื่อคืนครับ ขอบบุญขอบคุณบอสโจหลายๆเด้อครับเด้อ กับซ้อครับ สั่งหมูกระทะไปให้กินเมื่อคืน สุดยอด สุดยอดครับ ขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮงครับ ตามมา ตามมาครับ โอ้ วันที่ 1 ที่ 2 อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ วันที่ 1 ที่ 2 ครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับ 0619393915 ครับ ผู้ใดเข้ามาก่อนก็สิได้เบิ่งความเคลื่อนไหวทางกลุ่มปิดก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อแหลมมาทางไหนเนาะ พ่อแหลมกับแม่นุ้ยนี่ เงียบอีกกิ๊บอีกคือเก่าครับ ทางโดมครับ เที่ยงกว่าแล้วยังบ่มีไผลงมาอยู่ครับเนี่ย เที่ยงกว่าแล้ว บ่ได้ไปหาจุดบั้งไฟบ่พ่อแหลมมื้อนี้ คือเงียบ หม่องหลังคานี่พ่อแหลมแต่งหน้าเฮ็ดงามๆ คือเอฟซีเพิ่นว่าก็แม่นจังได๋เนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็ฝนตกลงมาก็รั่วหมดแล้วครับนี่ คันเฮ็ดซุ้มเฮ็ดหม่องนี้ดีกัน หม่องนี้ก็สิสะอาดสะอ้านเป็นหม่องนั่งรับแขกได้เด้อนี่ครับพี่น้องครับนี่ หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแหลมนี่ <laughs> หลังคาก็รั่วมาแล้วครับ มื้อนี้เป้าหมายกะ เบิ่งเป้าหมายกันจักหน่อยครับพี่น้องครับ มื้อนี้เลิก 4 โมงเลิกนะครับมื้อนี้ครับ เมื่อวานเลิก 5 โมง มื้อนี้เลิก 4 โมง ตัดไปเรื่อยๆครับ เป้าหมายมื้อนี้ก็สิเอาทางนี้นะครับ ทางหน้าโรงครัวแหน่จักหน่อยนี่ครับ เสร็จจากทางหน้าโรงครัวแล้ว แล้วก็ทางรอบสระทางพุ้นน่ะจะฟ้าวไปทางพุ้นครับ เอาไว้ก่อนครับ เอาทางหน้าหม่องนี้แล้ว แล้วก็สิมาเอาทางข้างนี้ครับพี่น้อง เก็บรายละเอียดทางนี้ เก็บรายละเอียดหม่องนี้แล้ว แล้วก็สิไปทางหน้าโดมพุ้นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าทางนู้นหน้าโดมแล้วก็หน้าทางเข้าพุ้นล่ะ ไปเรื่อยๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่เห็นว่าเพิ่นสิเทปูนครับ ไวๆ จังล่ะเพิ่นว่าครับพี่น้อง โอ้ คันมีงบประมาณก็อยากเทเหมือนกันแล้วเนาะ มันจั่งสะดวกสบายพี่น้อง ยามฝนตกฝนหยังก็โอ้ยสบายนี่ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดหลังคาต่อแล้วนี่ เงินก็งบประมาณที่ว่าพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาแล้วเฮ็ดครับพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆครับ ที่ซอยอุดหนุนซอยเชียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ งวดเมื่อกี้นี่ก็หมื่นแตกครับ งวดนี้ก็ขอให้หมื่นแตกคือเก่านะครับเด้อ นี่แหละครับ งบประมาณได้มาครับ ใช้ค่าใช้จ่ายหลายอย่างครับ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดหลังคงหลังคา ยามฝนตกมาก็ยังเปียกอยู่ครับนี่ครับ พ่อสงกรานต์ก็ซอยดูลุงดูแลนะครับเด้อพ่อเด้อ แม่สุภาพมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดบุญแล้วก็เอาข้าวมาแจกตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามบริเวณพื้นที่หม่องนี้เพิ่นก็มาแจกหมดแล้วครับ เนี่ย เก็บรายละเอียดหม่องนี้ เทื่อหน้าคันมีงบประมาณก็สิเทหม่องนี้ก็ คันเทหม่องนี้ หม่องนี้สำคัญนะครับ ในยามตั้งเวทีรถหกล้อถอยเข้าถอยออกนะครับ ปีกายปีก่อนฝนตกนี่ โอ้ย จมสนั่นหวั่นไหวครับ หม่องนี้รถออกก็บ่ได้ครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนจุนเจือ ให้แรงเชียร์แรงใจสาวน้อยคือเก่านะครับเด้อพี่น้อง 0619393915 ครับ วันที่ 1 ที่ 2 นี่มีงานนี่ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับ เฉลิมพล มาลาคำ หญิงลี ศรีจุมพลครับ นี่นะครับ เป้าหมายก็สิยาวทะลุไปเรื่อยๆ นี่นะครับ อย่าว่าซั่นว่าซี่นะครับเด้อ ช่วงนี้ครับ มันยังบ่มีหยังเบิ่งก็ถ่ายทอดจังซี่แหละ ความเคลื่อนไหวให้เบิ่งจังซี่แหละครับพี่น้อง บัดยามมีหมอลำจังสิถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่ง หมอลำให้เบิ่งนะครับเด้อ อ้าว ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็คือเก่าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ในการทำงานอยู่ก็ให้ประสบความสำเร็จ อ้าว ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ เนอะ โอ้ ยังบ่ฮอด 10 นาทีอยู่เลย ใจเย็นครับสนะ ไปเรื่อยๆ อีกบ่เกิน 2-3 มื้อนี่ก็ตึมคือเก่าแล้วครับ ตึมคือเก่าแล้ว เดี๋ยวก็เพิ่นก็ทยอยกันมาซ้อม ลงไฮ่ทุ่งนา โอ้ คักครับพี่น้อง ลมพัดเย็นวีๆ อยู่ครับ มันบ่ฮ้อนเด้ครับเนี่ย โดยเฉพาะอยู่โดมที่ลมพัดเย็น โอ้ย พุ้นน่ะ ป่าเขาป่าหญ้าพี่น้องเบิ่งเอานะ ลมพัด เสียงรถบ่ค่อยได้ยินหรอกครับ กลางคืนก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด กลางเว็นก็ได้ยินเสียงนกครับ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ได้กดก็กดติดตามให้ลุงตู่นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป สวัสดีครับ